ตัวละครตัวนี้เป็นเทพผู้ปกป้องและพิทักษ์เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เทพธิดาที่สวยงามตัวเล็กกระทัดรัดแต่เธอก็มีหน้าอกที่ใหญ่ที่มีความขัดแย้งกับส่วนสูงเทพธิดาผู้ใจดีมีน้ำใจและมีความยุติธรรมที่สูงแต่บางครั้งเธอกลับมีนิสัยที่บ้าๆบอๆทำตัวป้อมๆเป๋อๆบางถึงแม้เธอจะเป็นเทพที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่เธอคนนี้มีฐานะเป็นถึงเทพีแห่งเปลวไฟอมตะบนสวงสวรรค์ทำให้เธอเป็นคนที่มีอำนาจบนสวงสวรรค์และมีตำแหน่งที่สูงอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ และเธอยังเป็นหนึ่งในสามเทพีพรหมจารีผู้บริสุทธิ์แห่งสวงสวรรค์เทพีผู้ปฏิเสธการเกี้ยวพาราสีจากผู้ชายทำให้เธออยู่ในฐานะของเทพีผู้บริสุทธิ์ที่สุด เทพีแห่งเปลวไฟบริสุทธิ์ตัวละครผู้มีฉายาว่าโลลิโนตม ท่านเทพเฮสเทีย
どうか僕に力を貸してくれないか。
สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ DanMachi หรือว่ามันผิดหรือไงนะครับถ้าจะพบรักในดันเจียนก็สำหรับคลิปมันผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้การติดตามนะครับสำหรับซีรีส์ของ DanMachi ผมก็สังเกตว่ามีหลายๆคนเลยนะครับที่มีข้อสงสัยมากมายอยากให้ผมทำประวัติคนนั้นอยากให้ผมทำประวัติคนนี้เยอะแยะมากมายเลยซึ่งทุกๆคอนเทนต์นะครับผมก็จะนำมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับแต่ว่าก็จะช้าเร็วยังไงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับลำดับการทำคลิปของผมนะครับว่าจะไปในทิศทางยังไงดังนั้นก็ฝากรอคอยแล้วก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆในซีรีส์ของ DanMachi ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปข้อมูลตัวละครซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งเป็นตัวละครที่มีปัจจัยสำคัญมากๆต่อการเติบโตของตัวเอกก็คือตัวละครอย่างท่านเทพเฮสเทียนั่นเองเพื่อที่เราจะรู้จักท่านเทพเฮสเทียมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเธอกันเลยครับ ในส่วนของประวัติและเบื้องหลังของเทพเฮสเทีย ย้อนกลับไปในตอนที่เฮสเทียอยู่บนสวงสวรรค์เฮสเทียเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่คอยปกป้องเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ตลอดหลายร้อยหลายพันปีหลายหมื่นปีเธอจะคอยปกป้องและพิทักษ์เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไว้ และตลอดช่วงอายุขัยของเธอตั้งแต่ที่เธอเกิดขึ้นมาเฮสเทียเป็นเทพที่บริสุทธิ์ที่สุดเนื่องจากเธอไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายเลยและปฏิเสธการเกี้ยวพาราสีจากชายหนุ่มต่างๆทำให้เฮสเทียได้กลายเป็นเทพีแห่งพรหมจรรย์นะครับบนสวงสวรรค์ จนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์หลังจากที่เธอลงมาสู่โลกเบื้องล่างเฮสเทียได้รับการดูแลจากเฮเฟตัสเพื่อนของเธออยู่ช่วงเวลาหนึ่งครับ จนหลังจากนั้นไม่นานเฮเฟตัสก็ได้มอบโบสถ์ร้างแห่งหนึ่งนะครับให้กับเฮสเทีย และได้บอกกับเฮสเทียไปว่าเธอควรที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้แล้วนะควรที่จะออกไปตั้งตัว ควรที่จะออกไปมีชีวิตของตนเองได้แล้วทำให้หลังจากนั้นเฮสเทียก็จะอยู่ตามลำพังและเธอพยายามสร้าง Familiar ของเธอขึ้นมาเองแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถรับสมัครใครได้เลยและล้มเหลวในการรับคนเข้า Familiar มากกว่า ห้าสิบ ครั้ง จนทั้งเฮสเทียสังเกตเห็นเบลเฮสเทียจึงตัดสินใจที่จะแอบตามเบลไป และเธอก็ได้พบว่าเบลเนี่ยพยายามเข้า Familiar จำนวนมากมายแต่ก็ถูกปฏิเสธจากหลายๆ Familiar ด้วยความที่ดูเหมือนกับว่าอยู่เรือลำเดียวกันอยู่ในจุดที่ปฏิเสธแล้วก็ไม่มีใครต้องการมันเหมือนกันเฮสเทียจึงถือโอกาสชักชวนเบลว่าต้องการเป็นสมาชิก Familiar ของเธอไหม ซึ่งเด็กหนุ่มเบลก็ตอบตกลงด้วยความยินดีทำให้เบลได้กลายเป็นสมาชิกคนแรกของเฮสเทียแฟมิเลีย ทำให้หลังจากนั้นเฮสเทียก็จะมอบพรของเธอมอบพรของแฟมิเลียให้กับสมาชิกคนแรกของเธออย่างหนูเบลนั่นเองครับ นี่คือประวัติเบื้องหลังของเทพเฮสเทียครับส่วนบทบาทหลังจากนี้ของเทพเฮสเทียนะครับก็คือการชี้นำแฟมิเลียที่เธอจะไม่ค่อยมีบทบาทหน้างานอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเธอจะคอยอยู่เบื้องหลังในทุกๆเหตุการณ์ทุกการเจริญเติบโตของแฟมิเลียทั้งการคอยอยู่เคียงข้างและคอยผลักดันหนูเบลนะครับให้เติบโตมากขึ้นถ้ายังมีเหตุการณ์ที่เธอยอมก้มหัวขอร้องเพื่อนของเธอในการทำอาวุธพิเศษให้กับเบลด้วย ที่หลังจากนี้ไม่ว่าเฟมิเลียจะต้องเจอกับอะไรเธอก็จะคอยอยู่ข้างหลังสมาชิกเฟมิเลียทุกคนและคอยชี้นำพวกเขาไม่ว่าถ้าหากเฟมิเลียตกอยู่ในอันตรายเฮสเทียก็ไม่ลังเลเลยที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำได้แม้กระทั่งการลงไปใน dungeon เพื่อช่วยสมาชิกเฟมิเลียของเธอหรือแม้กระทั่งการต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากในการทำสงครามระหว่างเฟมิเลียที่ถึงแม้ตลอดการเดินทางของเฟมิเลียนั้นมันจะค่อนข้างเละตุ้มเป๊ะแล้วก็ทุลักทุเลสักนิดนึงแต่มันก็ทำให้เทพเฮสเทียและเฟมิเลียของเธอนั้นเติบโตขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ ที่จากตอนแรกๆเป็นเพียงแค่เฟมิเลียเล็กๆแต่ในปัจจุบันเฟมิเลียที่เธอสร้างนั้นได้กลับกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของเมืองโอราริโอและเป็นหนึ่งในเฟมิเลียที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองเลยทีเดียวนั่นคือบทบาทและก็เบื้องหลังของเทพเฮสเทียครับ ข้อมูลตัวละครของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าเฮสเทียหรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเวสตาเธอจะมีชื่อเล่นที่คนอื่นตั้งให้อยู่ก็คือโลลิโนตมเฮสเทียนั้นเป็นเผ่าพันธุ์เทพเจ้าโดยเธอมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรด้วยความที่สูงเท่านี้แหละมันก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยเรียกเธอว่าโลลิ สถานะตอนนี้ของเธอก็คือยังมีชีวิตอยู่ครับในคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครเฮสเทียก็คือคุณมินาเซอิโนริครับ ในเรื่องของรูปร่างของเฮสเทียนั้นเฮสเทียเป็นเทพธิดาที่สวยงามและมีตัวเล็กกระทัดรัดเธอจะมีรูปร่างหน้าตาที่อ่อนเยาว์มีดวงตาสีฟ้าและมีผมสีดำยาวที่มัดเป็นหางคู่ผมของเธอจะถูกมัดด้วยเครื่องประดับที่มีความเป็นกลีบดอกไม้สีฟ้าแล้วก็สีขาวพร้อมกับเครื่องประดับรูประฆังที่เบลได้มอบให้กับเธอถึงแม้ส่วนสูงของเธอเนี่ยจะค่อนข้างตัวเล็กมากๆแต่ก็มีสิ่งที่ตัวละครนี้เน้นย้ำอยู่เสมอก็คือในเรื่องของหน้าอกของเธอที่มันมีมากมายซะเหลือเกินจนมันทำให้ตัวละครสาวคนอื่นๆเนี่ยต่างอิจฉาแล้วก็ต่างตั้งฉายาให้เธอว่าโลริโนตม ในส่วนของนิสัยและก็บุคลิกภาพของเฮสเทียนั้นเฮสเทียเป็นเทพธิดาผู้ใจดีและเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังอยู่เสมอและเธอยังมีความมุ่งมั่นอย่างน่าประหลาดใจอย่างเช่นที่เธอเต็มใจที่ใช้เวลาสามวันเต็มๆนะครับในการคุกเข่าขอร้องเพื่อขอร้องให้เพื่อนรักของเธออย่างเฮเฟตัสในการสร้างอาวุธให้กับเธอแต่ก็มีหลายครั้งที่มีการชี้เห็นว่าเฮสเทียเป็นเทพที่มีน้ำใจต่อผู้อื่นเธอไม่เลือกปฏิบัติต่อใครและมีความยุติธรรมกับทุกคนไม่ว่าฝ่ายนั้นจะดีหรือจะเลวจะมีทรัพย์สินหรือว่าจะมีอำนาจอย่างไรก็ตามเธอก็จะมองพวกเขาเป็นมิตรสหายอยู่เสมอ และในทางกลับกันเฮสเทียมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจหัวอกของผู้อื่นอยู่เสมอด้วยซึ่งมันแสดงเห็นนะครับในตอนที่เราพบกับวีเน่ครั้งแรกแต่เฮสเทียก็แสดงการยอมรับและปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับเด็กคนหนึ่งความใจดีของเฮสเทียนี้มันเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆแม้แต่กระทั่งเทพโลกิ เทพที่กัดกันกับเฮสเทียจะเป็นจะตายโลกิก็ยังยอมรับว่าความมีน้ำใจของเฮสเทียเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเฮสเทียเลย และนอกจากนี้เฮสเทียยังเป็นคนที่รักความสงบมากๆดังนั้นเธอจึงมักจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหากเป็นไปได้ และก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปในต้นคลิป แม้ว่าเฮสเทียจะเป็นเทพีที่ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็สบายๆซึ่งมักจะถูกเทพคนอื่นๆล้อเลียนว่าเป็นเด็กแต่สถานะของเฮสเทียก็คือเทพีแห่งเปลวไฟอมตะทำให้เธอเป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็มีตำแหน่งที่สูงมากๆเลยนะครับในสวงสวรรค์แม้แต่อูโรนอสแล้วก็เซอุสก็ยังยอมรับในตัวของเฮสเทียเลยครับ แล้วก็แม้ว่าเฮสเทียจะมีหน้าตาที่ดีและก็มีนิสัยที่ดีตามแบบฉบับของเธอแต่เฮสเทียจะแสดงความแตกต่างอย่างมากนะครับเมื่อพูดถึงเบลเพราะหลังจากที่เธอได้ตกหลุมรักหนูเบลซึ่งเป็นสมาชิกแฟมิเลียคนแรกของเธอแล้วก็เป็นผู้ชายคนแรกของเธอนะครับที่เธอตกหลุมรักเฮสเทียใฝ่ฝันที่จะมีความสัมพันธ์กับเบลและรู้สึกอิจฉาอย่างมากนะครับเมื่อมีสาวๆคนอื่นเนี่ยมาเข้าใกล้เบลแล้วก็พยายามมีปฏิสัมพันธ์กับเบลนั่นเองซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เฮสเทียมองคนเหล่านี้เนี่ยว่าเป็นคู่แข่งอย่างเช่นในกรณีของไอซ์เฮสเทียมีความเกลียดชังอย่างมากต่อไอซ์อย่างฉาวโฉดเฮสเทียพยายามแยกพวกเขาออกจากกันอยู่ตลอดเวลาความหึงหวงของเธอนั้นมันมักจะทำให้เธอทำตัวไร้เหตุผลซึ่งครั้งหนึ่งเธอเคยห้ามไม่ให้มีปฏิสัมพันธ์ทางร่างกายใดๆเลยนะครับภายในแฟมิเลียแม้ว่าท่าทางขี้หึงหวงของเธอจะโดดเด่นในช่วงเวลาที่เธออยู่กับเบล แต่เฮสเทียก็แสดงท่าทีอย่างเหมาะสมนะครับอย่างเป็นครั้งคราวด้วยอย่างเช่นที่เธอแสดงความห่วงใยต่อสมาชิกของแฟมิเลียและแสดงการปลอบโยนสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักผจญภัยคนอื่นๆด้วยถึงแม้จะเห็นเธอเป็นคนที่ค่อนข้างบ้าๆบอๆว่างเป็นคนที่ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่แต่ว่าเฮสเทียกลับมีความรับผิดชอบอย่างน่าประหลาดใจขณะที่ว่าเธอปฏิเสธความช่วยเหลือจากสมาชิกแฟมิเลียของเธอในการชำระหนี้ที่เธอมีต่อเฮเฟตัสโดยเธออ้างว่าหนี้เนี่ยเป็นของเธอและประกาศว่าเธอจะชดใช้ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ตาม นี่คือในเรื่องของบุคลิกนิสัยนะครับของเทพเฮสเทียนั่นเอง ต่อไปเรามาดูในเรื่องของพลังและความสามารถของเทพเฮสเทียกันเทพทุกองค์นะครับตลอดทั้งซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นเฮสเทียเฮไฟตัสเฮอร์เมสซูสต่างๆนานาเทพทุกคนก็ต่างจะมีพลังและความสามารถเป็นของตัวเองส่วนจะอยู่ในรูปแบบไหนหรือว่ามีความทรงพลังเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเทพนั้นๆนะครับว่าเป็นเทพของอะไรแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับอะไรซะมากกว่า ซึ่งพลังของเทพเฮสเทียเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยครับ พลังที่หนึ่ง Protective Fire หรือว่าเปลวเพลิงป้องกัน ในฐานะผู้พิทักษ์เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เฮสเทียสามารถควบคุมสิ่งที่เรียกว่าเปลวไฟนิรันดร์หรือว่าคบเพลิงนิรันดร์ได้แต่อย่างไรก็ตามความสามารถนี้อ่อนแอลงอย่างมากหลังจากที่เธอลงมายังโลกเบื้องล่างด้วยเหตุนี้เฮสเทียจึงไม่สามารถทำอะไรได้มากนะครับกับพลังนี้เว้นแต่จะเตรียมแท่นบูชานะครับไว้ให้กับเธอเธอจึงจะสามารถใช้พลังของเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ใช้พลังเปลวไฟอมตะได้ดั่งใจ อย่างไรก็ตามก็มีคำกล่าวที่ว่าเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อันเป็นนิรันดร์ของเฮสเทียนั้นมันมีพลังมหาศาลถึงขนาดที่ว่าสามารถทัดเทียมกับเสน่ห์ของเทพเฟรย่าได้เลยทีเดียวและตามคำบอกเล่าของเฮสเทีย เฮสเทียได้บอกว่านอกเหนือจากเทพเจ้าที่อาศัยอยู่ในโอลิมปัสแล้วไม่มีใครล่วงรู้เกี่ยวกับความสามารถนี้ของเฮสเทียเลย พลังที่สอง Dios Ardes Vesta ความสามารถนี้นะครับเมื่อมีการเตรียมแท่นบูชาให้กับเฮสเทียแล้วเฮสเทียสามารถเรียกวิหารของเธอจากสวงสวรรค์ทำให้เธอสามารถใช้พลังของเปลวไฟชำระล้างเปลวไฟอมตะได้ดั่งใจและเฮสเทียสามารถเพิ่มพลังให้กับเปลวไฟของเธอได้โดยการผสมเลือดของเธอกับฟืนที่ใช้ก่อไฟเป็นคบเพลิงซึ่งมีการกล่าวกันว่าศักยภาพที่แท้จริงของพลังนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่มากๆที่ระยะยิงของมันก็มีความกว้างขวางพร้อมกับมีพลังทำลายที่น่าอัศจรรย์ที่สามารถครอบคลุมและทำลายเมืองโอลาริโอได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว พลังที่สาม Virgin Goddess ในฐานะเทพีบริสุทธิ์ทำให้เฮสเทียได้รับการยกเว้นจากเสน่ห์ของเทพธิดาแห่งความงามนะครับของเทพเฟย่าและถ้าหากเฮสเทียปลดปล่อยความเป็นเทพเจ้าของเธอออกมาอย่างเต็มที่เฮสเทียสามารถรับเสน่ห์ของเฟย่านะครับได้โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบใดๆและเมื่อรวมกับพลังเปลวไฟอมตะของเฮสเทียแล้วเฮสเทียสามารถถอดการควบคุมหรือแม้กระทั่งยกเลิกผลของเสน่ห์นะครับของเทพเฟย่าได้เลยทีเดียว พลังสุดท้าย Divine Perception หรือว่าการรับรู้อันศักดิ์สิทธิ์ในฐานะเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์เฮสเทียมีไหวพริบอย่างมากนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดบางอย่างอย่างเช่นเมื่อเธอพบกับวีเน่ครั้งแรกเฮสเทียก็สังเกตเห็นได้อย่างทันทีว่าวีเน่เนี่ยไม่ใช่คนแม้ว่าวีเน่จะถูกคลุมด้วยเสื้อคลุมก็ตามและก็ยังไม่เพียงแค่นั้นเฮสเทียยังสามารถอ่านมนุษย์ได้อย่างง่ายดายและสามารถบอกได้ว่าพวกเขากำลังโกหกหรือไม่นี่แหละครับผมคือพลังในการรับรู้ของเฮสเทีย นี่ก็เป็นพลังและความสามารถทั้งหมดนะครับของเทพธิดาเฮสเทียนั่นเองถึงเราจะเห็นเธอเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าเฮสเทียก็มีพลังและความสามารถที่น่าหวาดกลัวแล้วก็น่าเกรงขามอย่างมากเลยเนาะ
やめるんだ。
ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของเฮสเทียนะครับกับตัวละครอื่นๆในซีรีส์กันว่ามีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนกันบ้างครับ ความสัมพันธ์ที่หนึ่งเบล คราเนลเบลเป็นสมาชิกเฟมิเลียคนแรกของเธอแล้วก็เป็นคนที่เธอรักด้วยเฮสเทียดูเหมือนจะหลงรักเบลนะครับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยเข้าร่วมเฟมิเลียของเธอตั้งแต่ครั้งแรกและเนื่องจากที่ไม่มีใครเนี่ยอยากเข้าร่วมเฟมิเลียของเธอเลยทำให้เธอกับเบลก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาหนึ่งแต่เฮสเทียมักจะอิจฉาง่ายๆในทุกๆครั้งที่เบลคิดถึงแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นเฮสเทียมีแนวโน้มในเรื่องประหลาดๆนะครับกับเบลพอสมควรเลยมีทั้งที่ว่าเธอเนี่ยแอบขึ้นไปบนเตียงนอนของเบลเลยทีเดียวครับแต่ถึงกระนั้นเฮสเทียก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของเบลทุกๆครั้งนะครับที่เขาเข้าไปใน dungeon ความสัมพันธ์ที่สอง ไอส์ วาเลนสไตน์เฮสเทียแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบไอซ์และกล่าวว่าเพราะไอซ์นี่แหละคือสาเหตุทำให้เบลเติบโตอย่างกระทันหันทั้งในด้านของความแข็งแกร่งและความสามารถอื่นๆตลอดตลอดทั้งซีรีส์เฮสเทียก็แสดงความอิจฉาต่อไออย่างชัดเจนทำให้เธอก็ได้ตั้งชื่อเล่นให้กับไอซ์ว่าไออะไรสักอย่าง ความสัมพันธ์ที่สามเฮเฟตัส เฮสเทียและเฮเฟตัสนะครับดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆเฮเฟตัสก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเหตุผลที่ทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันก็คือเฮสเทียเป็นคนเดียวที่ไม่หัวเราะหรือว่าเยาะเย้ยเธอนะครับในเรื่องของดวงตาที่เสียโฉมเฮเฟตัสบอกว่าเธอไม่สามารถใช้เวลาร่วมกับคนอื่นได้มากนักเนื่องจากดวงตาของเธอมันเสียโฉมแต่เฮสเทียด้วยความที่ไม่สนใจสายตาของใครเธอกับเฮเฟตัสจึงสามารถตอบโต้กันได้อย่างอิสระเลยทำให้พวกเขาทั้งสองก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันครับ ความสัมพันธ์ที่สามโลกิเฮสเตียและโลกิดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นเทพธิดาคู่แข่งคู่กัดกัน ซึ่งกัดกันตั้งแต่ตอนที่พวกเขาอยู่บนสวงสวรรค์จนมาถึงโลกเบื้องล่างเนี่ยก็ยังกัดกันอยู่โลกิมีแนวโน้มที่จะล้อเลียนเฮสเทียนะครับในเรื่องของความตัวเล็กแต่ในทางกลับกันเฮสเทียก็จะล้อเลียนโลกินะครับในเรื่องของหน้าอกที่แบนราบทำให้พวกเขาตีกันแล้วก็กัดกันแทบจะกลืนกินแต่ถึงแม้จะมีการโต้ปากโต้เถียงกันด้วยวาจาบ้างแต่พวกเขาก็ไม่เคยเป็นศัตรูกันเลยและก็ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ค่อยอยากยอมรับก็ตามความสัมพันธ์ที่สี่อพอลโลเฮสเทียและอพอลโลนะครับไม่มีความสัมพันธ์ฉันมิตรแต่อย่างใดแต่ว่าอพอลโลเคยไล่ตามเฮสเทียอย่างไม่ลดละนะครับในตอนที่อยู่บนสวงสวรรค์แต่ด้วยความที่เฮสเทียเป็นเทพีแห่งพรหมจรรย์เธอก็เลยไม่เล่นด้วยกับใครนะครับที่เป็นผู้ชาย ความสัมพันธ์ที่ห้าเฮอร์เมส เฮสเทียและเฮอร์เมสเคยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกันเนื่องจากสมัยที่พวกเขาอยู่บนสวงสวรรค์นั้นวิหารของพวกเขาตั้งอยู่ติดกันครับทำให้ถึงแม้จะมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทกันส่วนจำพวกของสมาชิกใน Familia ของเธออย่างลิลลี่ฮารุฮิเมะเวฟคอสโตแล้วก็ตัวของมิโกโตะเนี่ยเฮสเตียก็คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยพวกเขาแล้วคอยชี้นำพวกเขาอยู่ตลอดทั้งซีรีส์ถึงแม้จะมีบางคนอย่างลิลลี่แล้วก็ฮารุฮิเมะเนี่ยที่เป็นคู่แข่งทางความรักของเธอก็ตามแต่เธอก็ไม่เคยปฏิเสธพวกเขาเลยแล้วก็ในทางกลับกันในจำพวกของเวฟหรือว่ามิโกโตะที่มีความสัมพันธ์อันดีนะครับกับเทพคนอื่นเธอก็คอยสนับสนุนในความรักของพวกเขาเสมอเลยอย่างเช่นสนับสนุนเวฟเนี่ยให้มีความสัมพันธ์กับเฮเฟตัสแล้วก็สนับสนุนมิโกโตะนะครับให้ไปคบกับทาเคมิคาซุจิด้วยนี่ก็คือความสัมพันธ์ของเทพเฮสเทียกับตัวละครอื่นๆนะครับตลอดทั้งซีรีส์เลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือเรื่องที่คุณอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ได้นะครับเกี่ยวกับเทพเฮสเทียมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ ส่วนเสริมเรื่องที่หนึ่งในตอนที่เธออยู่บนสวงสวรรค์เฮสเทียปฏิเสธการเกี้ยวพาราสีกับผู้ชายทุกคนทำให้เฮสเทียอาเทนาแล้วก็อาร์เทมิสเป็นที่รู้จักกันในชื่อของเทพีพรหมจารีทั้งสามนะครับบนสวงสวรรค์ ส่วนเสริมเรื่องที่สองเฮสเทียได้รับการตั้งชื่อตามเทพีแห่งเตาไฟของกรีกซึ่งก็คือชื่อที่สองของเธออย่างเวสตานั่นแหละครับ ส่วนเสริมเรื่องที่สามเวสตาที่เป็นชื่อที่สองของเฮสเทียมันจะหมายถึงเปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์และหมายถึงเทพีแห่งเตาไฟด้วยและทั้งเรื่องที่สองและเรื่องที่สามมันก็จะมีความเชื่อมกันอยู่ก็คือถ้าเป็นตามตำนานจริงๆแล้วเฮสเทียจะเป็นเทพนะครับของกรีกโบราณโดยเป็นเทพีนะครับแห่งเปลวไฟเป็นเทพีแห่งเตาไฟผู้คุ้มครองบ้านเรือนแล้วก็คุ้มครองชีวิตของผู้คนทำให้เทพเฮสเทียหรือว่าเวสตานี่เนี่ยเป็นเทพีที่มีคนรักแล้วก็เคารพอย่างสูงมากๆเลยเนื่องจากเป็นเทพีที่สะท้อนถึงความอบอุ่นความรักสายใยแล้วก็ครอบครัวประมาณนั้นนะครับทำให้สาวกแล้วก็คนนับถือเนี่ยค่อนข้างคับคั่งเลยทีเดียวแต่ว่าก็จะแตกต่างจากในอนิเมะนะเพราะอนิเมะเนี่ยไม่มีใครอยู่กับเฮสเทียเลยยกเว้นแต่สมาชิก Familia ของเธอนี่เป็นส่วนเสริมแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับของเทพเฮสเทีย ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมถ้ามีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงเนี่ยต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สำหรับซีรีส์ของ DanMachi นะครับผมถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนตัวละครตัวอะไรจากซีรีส์เรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ